สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงดาวสามดวง อันมีดาวเสาร์ ดาวราหู และดาวเกต ที่จะมามีความเกี่ยวข้องกัน โดยเกิดการเป็นโยกเกตและเล็งกัน คือดาวเสาร์และดาวราหูจะโยกถึงกัน ส่วนดาวเกตจะตีโกนกับดาวราหู และเล็งกับดาวเสาร์ นี่คือรูปดาวที่จะส่งผลต่อชาวสิบสองราศี โดยดาวทั้งสามดวงนี้มีดาวเสาร์และดาวราหูเป็นดาวฝ่ายบาปเคราะห์ โดยมีดาวเกตเป็นดาวที่จะส่งกำลังให้ดาวเสาร์และดาวราหูเกิดปฏิกิริยาเกี่ยวข้องกันเป็นลูกโซ่ อันเนื่องมาจากการเกิดโยกเกณฑ์และเล็งกัน ซึ่งจะมีผลต่อชาวลัคนาสิบสองราศีไม่มากก็น้อย มาที่ชาวลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภ สิ่งที่จะเกิดผลกระทบต่อท่านก็จะมีเรื่องของครอบครัว หรือเรื่องของบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา หรือพี่ๆน้องๆ หรือเครือญาติที่สนิทชิดใกล้ของท่าน ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินที่มีส่วนได้ส่วนเสียส่วนร่วมในวงวานตระกูลของท่าน กับเรื่องที่ไม่เคยเปิดเผย หรือเป็นสิ่งที่ปิดงำซ่อนเร้นกันมานาน พอมาถึงช่วงเดือนมิถุนายนนี้ และเดือนกรกฎาคมปีนี้ เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลก็จะเปิดเผยขึ้น มาให้พวกท่านได้รับรู้ข้อเท็จจริงบางอย่าง หรือข้อเท็จจริงทั้งหมดก็เป็นได้ว่ามีความเป็นมายังไง และจะจัดการกันอย่างไรต่อไป หรือชาวราศีพฤษภบางท่านอาจจะรับการถ่ายทอดหรือรับช่วงจากกิจการเหล่านั้นก็เป็นได้ ยกตัวอย่างเช่น บางท่านอาจจะรับมรดกอาจจะเป็นพินัยกรรมที่ปกปิดมานาน หรือบางท่านอาจจะรับการถ่ายทอดความรู้หรือพิธีกรรมบางอย่าง เช่นที่บ้านอาจจะเป็นตำหนักหรือสำนักทรง หรือสำนักดูดวง คนดูแลศาลเจ้า ท่านก็จะรับช่วงภารกิจนี้ต่อไป หรือบางท่านอาจจะรับการสืบทอดหรือสืบสิทธิบางอย่างที่บรรพบุรุษของท่านได้ปลูกฝังเอาไว้ และตัวท่านเองก็เป็นผู้ที่เหมาะสมที่จะรับช่วงกิจการนั้นต่อไป ท้ายคำพยากรณ์นี้ ชาวช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ